ตลาดเช้าเล่าเรื่องกระจายความสุขสนุกทุกเรื่องราว
คุณแม่ลูกอ่อนคะ คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหมคะ จะให้นมลูกเนี่ยก็ว่าเหนื่อยแล้ว งานบ้านก็ต้องทำค่ะ สามีกลับมาถึงบ้าน ต้องเตรียมอาหารให้ทานอีก โถแม่คุณเอ๋ย วันนี้ค่ะ หมดปัญหาเลยดีกว่านะคะ จะทำให้แม่ลูกอ่อนอย่างเราเอ๊ะยังนี่นา ให้คุณแม่ลูกอ่อนทุกท่านนะคะ สามารถใช้ชีวิตได้อย่างง่ายดายมากขึ้นค่ะ ด้วยอาหารแบบโฮมเมดพร้อมอุ่น แล้วก็เสิร์ฟให้ลูกพร้อมทานได้เลยนะคะ วันนี้เชิญเจ้าของร้านกันมาเลยดีกว่าค่ะ ร้าน Peekaboo นะคะ ต้อนรับทั้งสองท่านค่ะ คุณพลอยไพลิน สุคนธบุตร และคุณฝ้ายทีตาพัฒน์สุวรรณทีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ทั้งสองท่าน
ครับ
ไหนใครเป็นคุณแม่แล้วยกมือขึ้นค่ะ
เป็น
เอ้ยยา
นี
คุณพลอ่ยเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เป็นคุณแม่แล้ว
ค่ะ
แล้วทางด้านนี้ล่ะคะ
ยังไม่เป็นคุณแม่ค่ะ
มีหรือยังคะหลัว
<laughs>
ยังจ้ะ
อ๋อยัง
เอาอย่าง
เราก็ถามตรง
<laughs> ชอบคำถาม
หลัวยังไม่มา
หลัวหลัว
หลัว
<laughs> อืม
ตอนนี้พี่เป้งกับพี่ฤทธิ์นะคะ อยากรู้แล้วค่ะ
ครับ
จุดเริ่มต้นของแบรนด์นี้มาได้ยังไงคะ
ครับ
ค่ะก็เกิดจากการทำอาหารให้ลูกทานก่อนนะคะ
อืมครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกแล้วก็ทำแล้วก็จะถ่ายพวกเมนูที่ทำให้ลูกทานทุกวันทุกวันนะคะ
ครับ
ลงแล้วก็มีคนแบบสนใจว่าทำไมไม่ทำขายบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ลงโซเชียลตัวเองอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะลง
ตอนที่ทำคือเป็นลักษณะแบบนี้เลยไหมฮะที่ทำให้ลูกทาน
เราจะทำเป็น frozen ค่ะเหมือนทำเป็นบล็อกใส่บล็อกน้ำแข็งอะค่ะแล้ว
ใส่เป็นบล็อก
อ๋อ
ก็จะแกะออกมาว่าวันนี้จะทำผักอันนี้ทำเนื้ออันนี้อะค่ะแกะออกมาแล้วก็
อ่า
อ๋อ
มาอุ่น
อ๋อ
อุ่น คนรวมกัน
แสดงว่าทำทีเดียวเยอะๆ แล้วก็
จะทำสักอาทิตย์
ใช่
ฟรีซไว้
หนึ่งใช่
อาทิตย์
ค่ะ
ค่ะฟีดไว้ให้ได้อาทิตย์หนึ่งค่ะ
หนึ่ง อ๋อ
ค่ะอันนี้คือคุณพลอยก็อยู่บ้านของเขาแหละแล้วคุณฝ้ายล่ะคะ
ก็ อันเนี้ยค่ะเกิดจากการที่เราไปเยี่ยมพลอยที่บ้าน
มันเป็นเพื่อน
เยี่ยมหลานเยี่ยม
อืม
ใช่
กัน
หลานอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็รู้ว่าเขาว่าทำอาหารเด็กแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็จะพูดว่า
ค่ะ
ทำเองอะมันดีนะคือเราได้เลือก วัตถุดิบที่ดีให้ลูกเองแต่คือ
วัตถุดิบ
น้องจะทานได้ไม่หลากหลายเพราะเนื่องจากว่าเด็กยังทานไม่มากใช่ไหมคะแต่เราต้องซื้อวัตถุดิบค่อนข้างคืออย่างผักหัวหนึ่งมันก็เยอะสำหรับเด็ก
อืม ครับ
ทีนี้น้องก็จะกินซ้ำก็จะเริ่มเบื่อทีนี้ก็เลยมีไอเดียขึ้นมาว่าแบบ ถ้าเราแบบเป็นตัวแทนคุณแม่โดยการแบบไปเลือกซื้อวัตถุดิบเหมือนเราทำให้ลูกทานเอง
ค่ะ
แล้วก็หลากหลายด้วยอย่างเงี้ยค่ะน่าจะเป็นไอเดียที่ดีเพราะว่าคือจะมีการคุยกันตลอดว่าแบบพอเลี้ยงลูกเนี่ยคุณแม่จะไม่มีเวลาแล้วแบบเหนื่อยมาก
อืม ครับ อืม
ก็เลยไปโทรเรียกเขามาช่วย
อ๋อหมายถึงอย่าง
ใช่ค่ะ
ค่ะใช
พืชหนึ่งหั่วสมมุติถ้าเกิดกินซ้ำๆแล้วบอกว่าเบื่อแบ่งปันกันในกลุ่มของคุณแม่ด้วยกัน
ใช่ใช่ค่ะปกติก็จะทำ
อืม
ใช่ใช่
แบ่งแบบ ลูกเพื่อนบ้างแบ่งญาติญาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ที่มีลูกอะค่ะเพราะว่าเราซื้อแครอทมาหัวหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อืม
เวลาเขากินเขากินแค่หนึ่งช้อนโต๊ะอย่างเงี้ยกินแค่นิดเดียวเราก็ไม่อยากเก็บนานเสียดาย
อืม อืม
เสียดายแบ่งให้
อ๋อ
ใช่
คนอื่น ทานได้
โอ้โ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือลูกของเราอีกคนนึงก็ยังไม่มา
ฮ
อยู่ในนี้อ่ะนี่แบกอุ้มท้องออกรายการอ่ะ
<chuckles>
ค่ะนี่กี่เดือนแล้ว
น่ารัก
เก๋มาก
คะ
6 เดือนแล้ว
อ๋
6 เดือนแล้ว
ค่ะ
ออืม
ค่ะ6 เดือนกำลังดีค่ะค่ะ
ครับ
ยังยืนอยู่ได้
อันนี้ก็เป็น ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์เรา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วต่อจากนั้นทำไมมันถึงได้ขยับขยายมาจนกลายเป็นร้าน
เออ มาเป็นธุรกิจได้เลยอืม
ก็เราเริ่มทำจากครัวบ้านเล็กๆอะค่ะแล้วก็ทำเพียงไม่กี่เมนูอะค่ะแล้วก็
ครับ
พอเริ่มมี feedback ดีผลตอบรับดีเกินคาดเราก็เลยรู้สึกว่าเราทำจริงจังไปเลยแล้วกัน
อ๋
อืม
ค่ะ
อ
จริงจังเลย
ค่ะ
ใช
แล้วจะจริงจัง่นี่เริ่มต้นกันยังไงคะ
เออ
ก็เริ่มจาก ปกติก็ทำกินเองแล้วก็ ทำชิมไปเรื่อยอะค่ะ
ชิม
อ่า
อื
ใช่
ม
คือต้องบอก
แล้วก็ชวนเขามาชิม
ใช่ต้องบอกก่อนว่าอาหารเด็กเนี่ยค่ะจะต้องไม่ปรุงแต่งรสชาติใดๆ
อ๋อเหรอ
ครับอืม
ใช่ค่ะทีนี้ตอนที่เรา
ค่ะ
test อะค่ะเราจะต้อง เลือกผักที่มีรสชาติอร่อย
อ๋อ
ที่มัน match กันนะคะ
อร่อยตั้งแต่วัตถุดิบ
อืมตั้งแต่วัตถุดิบอยู่
ใช
ใช่
แล้ว
่
ใช่เรา
อืมอืม
ค่ะ
ต้องเลือกแต่วัตถุดิบ
โน
อย่างเช่นแครอท
ค่ะ
ปรุง
หวานนิดนึง
ใช่อย่าง
อืม
ผสมกับอะไรแล้วอร่อย
เงี้ยค่ะ
ใช่
ใช่
กลมกล่อม
ค่ะ
ใช่
ต้องคิด
อืม
ใช่ใช่
เนาะต้องคิด
อ๋อ
ค่ะใช่
เบรน
เอ
ใช่
อืม
อ
โดยที่โดยส่วนผสมที่เป็นน้ำซุปอะค่ะก็จะใช้น้ำสต๊อกที่เคี่ยวเองนานถึง6 ชั่วโมง
โอ
เคี่ยวเป็นน้ำสต๊อก้จากอะไรคะ
รสชาติก็เลยจะกลมกล่อมจะมีทางร้านจะมี3อย่างนะคะ
ค่ะ
ครับ
มีสต๊อกผักสต๊อกหมูแล้วก็สต๊อกไก่
โอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
้
ต้องเคี่ยวเองด้วย
เคี่ยวเอง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เอองั้นตรงหน้านี่มีอะไรบ้างคะที่เห็นอยู่
นี่เป็นเมนูขาย
อืม
เมนูอะไรบ้าง
ดีเนาะ
อันนี้จะเป็นเมนูขายดีอะค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูสำหรับเด็ก6 เดือนขึ้นไป
ครับตัวนี้เหรอครับ
คืออันนี้นะคะ อัน
ใช่ค่ะ
จะเป็น
นี้นะอ๋อ
จะเป็นบทละเอียด
ซุป ค่ะ
บดละเอียดเลยอันนี้คืออะไรเอ่ยดูเขียวเขียว
ค่ะ อันนี้เป็นข้าวตุ๋นตำลึงหมูสับค่ะ
โอ้
อ๋อ
ย
ข้าวตุ๋น
ข้าวตุ๋น
เอาข้าว
ใบตำลึงอ๋อ
อ๋อค่ะ
สีเป็นอย่างนี้
ครับ
โอเคค่ะเอาซูม
ตำลึงนี่ดีนะเป็นผักวิตามินเอสูง
อันนี้ใช้น้ำสต๊อกอะไรผักหรือ
ได้
น้ำสต๊อกหมู
หมู
ค่ะ
ครับ
น้ำ
อ๋อหม
ค่ะ
สต๊อกหมูเอามาทำยังูไงบ้างคะ
ค่ะ
ก็เราจะตุ๋นข้าวอะค่ะ แล้วก็เราเลือกตำลึงยอดอ่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาลวกนิ่ม
อืม
ครับ
ปั่นละเอียดใส่
อืม
เนื้อหมูสับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยน้ำสต๊อกอะค่ะ แล้วก็ตุ๋นจนมันข้นนะคะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียด
ครับ
อ๋
อ๋
ค่ะ
อ
อ
ก็จะออกมาเป็นแบบนี้
ครับ
ใช
เป็นเมนูที่ขายดี
่
ค่ะ
ค่ะ
คือ
ขายดีค่ะ
อืม
best seller เลยใช่ไหมคะอ่ะ
ครับอ่ะต่อมาครับ
อืม
อันนี้เป็น เมนูปลากระพงค่ะ
อืม
เป็นข้าวกล้องตุ๋นปลากระพงกับผักสามสี
ครับ
ผักสามสี
ผักสามสีก็จะมี แครอทกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
ค่ะ
ฟักทอง
แล้วก็ฟักทองค่ะ
อ๋ออื้มอืมอืมอืม
โอ นี่อ่ะถัดมานี่ค่ะ
นะครับครับ
อันนี้
คือสีน่าทานทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ
อืม
อันนี้นี่ละมุนมาก
ค่ะอันนี้เป็นข้าวตุ๋นไก่ใส่ข้าวโพดค่ะ
ค่ะ
โอ
โอ
ค่ะก็
้
้
จะมีข้าวโพดหวาน
ครับ
มีไก่
แครอท
มีแครอทค่ะ
อืม
งั้นเราเดาว่าสต๊อกน้ำ
อ๋อ
ซุปไก่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
นี
ใส่สต๊อกไก่
่
นะอ่ะถัดมาค่ะ
ถัดมาจะเป็นเมนู9บวกนะคะจะเป็นบทหยาบค่ะจะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นเมนูข้าวตุ๋นปลากระพงเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
อ่า
ครับ
ขยับมานิดนึง
เป็นข้าวตุ๋นไก่ใส่บรอกโคลี่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นบดหยาบแล้วก็อันนี้เป็นเมนูปลาแซลมอนค่ะ
ครับ
โอ้ปลาแซลมอน
อ๋อแซลมอนนะฮะ
ก็จะมีดอกกะหล่ำ
ออกมาโทนเขียวเลยเออ
เออคิดเหมือนกันเลยค่ะ
มันมีส่วนผสมของผักโขมค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ใส่ผักโขมดอก
อ
ผักโขมนี้จะดี
กะหล่ำหัว
ค่ะ
มาก
หอม
อืม
เราคิดนานไหมคะว่าแต่ละอันที่จะเอามาผสมกันแล้วอร่อยได้รสชาติกลมกล่อมเนี่ยกว่าจะได้แต่ละเมนูเนี่ย
คือทั้ง ค่ะ
ก็นานเหมือนกันนะคะกว่าจะหาผักที่มันสามารถเข้ากับปลาแซลมอนหรือดับกลิ่นปลาได้อะ
<laughs>
อ๋
ค่ะ
ค่ะ
อ
ทั้งหมดตอนนี้มีเมนูเยอะขนาดไหนแล้วคะ
โอ้มี
ก็จะมีขยะเป็นเมนูที่มาเพิ่มอะค่ะก็จะเป็นก่อน6
เยอะ
เดือนเนอะสำหรับเด็ก
อืม
ใช่
ที่เพิ่งเริ่มทานที่ยังไม่เคยเ
อ๋อมัน
อ๋อ
นื้อสัตว์เลย
ต้องมีแบ่งช่วงอายุด้วย
ใช่ค่ะ
เออเออ
ก่อน 6 เดือนประมาณกี่เมนูฮะสำหรับ
ใช่ ใช่
อันนี้จะมีออกมา6 ถึง 7ตัวค่ะอันนี้จะเป็น
อ๋ออยู่ตรงแบบ
อ๋อ
เมนูสำหรับวัยแรกเริ่มทาน
นี้
อ๋อ
จะเป็นแบบกระปุกค่ะ
ค่ะ
ยังอยู่ในอ้อมแขนอย่าง
อ๋อ เอ
ค่ะคือเขาจะ
เงี้ยเป็นกระปุก
อ
ทานน้อยค่ะทานเพียงแค่แบบ
นิดเดียว
ข้าวหนึ่งอย่างผักหนึ่งอย่างเพราะว่าเราจะต้องดูด้วยว่าเขาแพ้อะไรไม่แพ้อะไร
อ๋อ
เราจะใส่หลายๆอย่างไม่ได้ค่ะเพราะถ้าเกิดเขาแพ้เราจะไม่รู้เลยว่าเขาแพ้ผักอะไร
อืม อ
เห็นบอกไม่ใส่นมืเลยเพราะว่าเผื่อเด็กๆแพ้
ม
ใช่
แพ้
นม
ใช่
นม
ไม่นมไม่ไข่
ค่ะไม่นมไม่ไข่ไม่ dairy product อะไรเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้ต้องป้องกันแพ้ด้วยเนาะ
ค่ะ
เออเออ
ค่ะ
ไม่เพียงเท่านั้นนะคะคุณขาเขายังมีผลไม้ด้วยด้าน
ครับ
ใช
หน้า
โอ
อุ้ย
่
อ้
ค่ะ
ก็ว่าอยู่
าว
ค่ะ
สีสดใสมาก
คืออะไรบ้างคะ
ตัวนี้ก่อนเลยไล่ตรงนี้เลย
อันนี้จะเป็นข้าวตุ๋นแครอทค่ะ
อันนี้จะเป็น
ครับอืม
ค่ะ
อันนี้เป็นข้าวตุ๋นฟักทองสำหรับ6เดือนแล้วก็
อ๋อครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่กับกล้วยปั่นเป็นเนื้อนะคะเราใช้เนื้อ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีน้ำผสมนะคะ
อ๋
อื
ค่ะ
ม
อค่ะถัดมาค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นลูกพรุนกับลูกแพร
อืม
อืม
แล้วก็แอปเปิลกับลูกแพรค่ะ
ค่ะ
อุ้ยน่าทาน
อ่ะคนที่กำลังจะเป็นคุณแม่อยู่แล้ว
พี่เป้งใจเย็นๆเราอ่ะลูกอ่อน
พี่แปร มีช้อนสามอัน
ค่ะพี่เป้งนี่เอาอันนี้มาแล้วค่ะช้อนนี้ค่ะ
ฮะ น่ารักมากเลย
คุณชอบแบบไหน
ครับ
คุณเลือกค่ะ
ค่ะ
อืมฟักทองเลยแล้วกันครับ
ฟักทองค่ะหยิบค่ะหยิบ
เพราะว่าเป็นของโปรดของลูกชายคนโต
นี่ต้องให้ช้อนนี้ด้วย
โอ้
อืมฮะ
โหยเอาสิอาชิมในฐานะพ่อลูกอ่อน
นะฮะ นี่ ฮะ
ช้อนนี่เหมาะกับเด็กมากเลยเออ
ค่ะ
ดูเหมือนพี่เป้งกำลังแบบว่า
เหมือนถือของเล่นอยู่อ่ะ
นี่ลุ้นเลยเนี่ย
อันนี้สำหรับเด็กวัยอะไรนะคะ
อืม
6 เดือนค่ะวัย
อืม
6 เดือน
เริ่มทานเลยค่ะ
วัย
อืม
คุณตอบ
ที่ยังเอาลิ้นดุนอยู่เลย
คุณตอบให้เหมือนเด็กค่ะ
อืม อ่าอ่าอร่อย
รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
ดูอ้อแอ
ก็จริงๆแล้วเป็นรสชาติแบบรสธรรมชาติหวานจากฟักทองธรรมชาตินะครับเหมือน
ธรรมชาติ ใช่
ค่ะ
กินฟักทองบดกับข้าวแบบว่าเหนียวเหนียวค่อนข้างจะแบบเป็นครีมเข้มข้นนะ
อ๋อ
อื
creamy
ใช่
เนาะ
มครีมมี่ครีมมี่
เหมือนกินซุปเหมือนกินซุป
นะครับอร่อยอร่อยอร่อย
นี่ไงอ่ะพี่ฤทธิ์ค่ะ
ค่ะ
ไปค่ะแจกช้อน
พี่ฤทธิ์
ลองเป็น
ค่ะ
ขอลองชิม
ผลไม้ไหมคะ
อ้าว
แซลมอนกับผักโขมหน่อยค่ะ
แหม
อืม
เอาของไกลตัวเลยนะ แสดงว่าเล็งแล้ว
เลงเราอยากเพิ่มโอเมก้า
ค่ะอันนี้โหมีหลายอย่างมากอันนี้เอา best seller แล้วกัน
อืม วิธีอุ่นแสนง่าย
อุ้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะทำยังไงครับ
เป็นไงรสชาติ
รสชาติปลาแรมแบบเด็กๆจริง
พี่ นำซองเข้าไมโครเวฟได้เลยค่ะอุ่น
ค่ะ
อืม
800 วัตต์ 1-2 นาทีค่ะจริงๆอุ่นได้หลายแบบค่ะหรือว่าจะฉีกซองเทใส่หม้อก็
ค่ะ
อืม
อุ่นได้หรือว่าจะเอาซองแช่น้ำร้อน ก็ได้เหมือนกัน
อยู่ได้นานแค่ไหนคะ
อ๋อ
ถ้า
เก็บในฟรีซ
เก็บในฟรีซได้3-4เดือน
ค่ะ
โอ้โ
ค่ะ
โอ
หนาน
้
ถ้าแช่ตู้เย็นธรรมดาเนี่ยยังไม่แกะซองจะอยู่ได้2อาทิตย์ค่ะ
มาก
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
ถ้าแกะมาแล้วปุ๊บแบบนี้
แกะมาแล้วถ้าเกิด อยู่ได้24ชั่วโมงค่ะแต่ว่าถ้าแนะนำถ้าเกิดทานเหลือควรทานเป็นมื้อต่อไปดีกว่า
อืม
อื
เออ
ไม่ค้างค่ะ
อย่ามันค้างเลยจริงๆแล้ว
มอ่ะ
ใช
ทุกอย่างแหละไม่ควรค้าง
ค่รับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
แต่เราจะชิมแล้วนะคะ
ชิมค่ะ
อุ้ย
เออ
ของพี่แฟร์รสชาติอะไร
ไปถึง ขอโทษค่ะไหนๆกล้องก็จับแล้วอันนี้คืออะไรคะ
<laughs>
อ๋ออันนี้เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคุณแม่ที่เราทำเสริมขึ้นมาค่ะ อย่างที่คุยตอนแรกก็คือคุณแม่ที่เลี้ยงบุตรอะค่ะ
อืม ครับ
คือจะมีภาวะเครียดใช่
ให้นม อ๋อ
ทำให้น้ำนมไม่มาหรือ
อ๋อ
อืม
การกินอาหารซ้ำๆอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยก็จะมีน้ำขิงผสมน้ำผึ้งกับ
อ๋อ
น้ำหัวปลีผสมอินทผลัมไม่มีน้ำตาลนะคะ
อ๋อเพิ่มน้ำนม
อืม
ใช่ค่ะ
โดยที่ไม่เติมน้ำตาลด้วย
อืม โอ้โ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
หดีมากๆเลย
ดีต่อสุขภาพมากเลย
นี่ทำมาเพื่อคุณแม่โดยเฉพาะเลยนะคะ
ใช่
อืม
ตอนนี้เรียกว่ามีแม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นในสังคมเยอะมาก
ค่ะ
เยอะแล้ว
จริงค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ฝากร้านนิดนึงนะคะว่าร้านเราอะไรยังไงบ้าง
ค่ะอันนี้ร้านเรานะคะตามได้ในเพจ
ค่ะ
Peekaboo Baby Food นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะหรือว่าตามใน Instagram peekaboo.babyfood ได้เหมือนกันค่ะ
ใช้ชื่อเดียวกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชื่อเดียวกันเลยค่ะ
มีโปรโมชั่นมาฝากด้วยใช่ไหมฮะ
แล้วก็
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีค่ะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะอย่างแบบซองนะคะซื้อ 10ซองฟรีค่าจัดส่ง50บาท
ครับ
อืม
ค่ะแล้วก็น้ำเครื่องดื่มนะคะถ้าซื้อ12ขวดขวดละ50บาทค่ะ
อืม
ค่ะ
จากขวดละ55นะคะ
อืม
ว้า
แล้ว
อืม
ว
ก็แบบกระปุกนี่ซื้อ9แถม1ค่ะ
เน
ซื้อ9แถม
่
ค่ะ
1ว้าวไม่ธรรมดานะคะไปติดตามกันได้นะทั้ง
จ้ะ
Facebook IG ใน Line แอดก็มีนะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะคะเอาวันนี้มาการันตีนะคะด้วยประกาศนียบัตรอร่อยติดตลาดค่ะอ่ะรับไปเลยค่ะการันตีความ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยแบบนี้เย
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
้
ขอบ
ะ
ขอบพระคุณนะคะ
คุณคุณฝ้าย
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคร
คุณพลอยด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ับ
คุณพลอย
ขอบคุณค่ะ
อร่อยจริงๆไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวของผัก
อืม
ใช
เลยฟินมากเลยนะคะส่วนตอนนี้ใครฟินแล้วคุณแม่พร้อมจะสวยไหมคะ
่ ต้องสวยสิ
มีเวลาว่างมากขึ้นเรามีเครื่องประดับที่ทำให้คุณสามารถเพิ่มความมั่นใจแบบงาน handmade เลยช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
ค่ะ homemade แล้วไป handmade
ตลาดสะพาน เจอปุ๊บแจกปั๊บนะคะวันนี้ริชามาอยู่ที่ตลาดสะพานสองค่ะนี่ต้องบอกเลยนะคะว่าจะผู้โชคดีแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนันทนาค่ะ
ชื่อนันทนาชื่ออะไรคะ
สมตระกูลค่ะ
สมตระกูลพี่นันทนากับพี่สมตระกูลคะทั้งสองท่านดื่มนมไหมคะ
ดื่มค่ะ
ดื่มนมดื่มนมไหมคะ
ดื่มนมค่ะ
ดูทางเหมือนกับเขาจะแบบว่าหน้าหวานๆจิกกล้องใหญ่เลยอยากแจกนมแล้วอ่ะ ถามคำถามง่ายมากเลยค่ะ โลโก้ของนมไทยเดนมาร์กเป็นวัวสีอะไรตอบ สี สีอะไร
สีอะไรสีอะไรสีแดงค่ะ
เย้ ได้เลยพี่นนทนาพี่นนทนาได้ไปเลยนะคะนมโคสุดท้ายแล้วผสมนมผงสูตรใหม่ lactose free ค่ะเย้ เจอผู้ชายที่ไหนนะคะ อย่าลืมทักได้นมแบบนี้เลย เย้
ตลาดเช้าเล่าเรื่องใจความสุขสนุกทุกเรื่องราว